วันนี้นะฮะคุยกับท็อปวันนี้มาเรียกว่าสายมูกันเต็มๆเลยนะฮะยิ่งกว่าจักรวาลการมูก็ต้องนี่เลยครับหญิงธิติกานต์นะครับ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยวันนี้ขอบคุณมากที่วันนี้พาทีมงานคนลูกทุ่ง
ค่ะ
มาเรียกว่าวันนี้หิ้งเนี่ยดูจะแบบว่าสมบูรณ์แบบแล้วก็มีความพรั่งพร้อมกว่าครั้งที่แล้วที่พี่ท็อปมา
ค่ะ ค่ะเพิ่มเติมค่ะเพิ่มเติม
จะมาเพิ่มเติมกันมาแล้วก็ที่มันคืออย่างที่บอกนะฮะคืออันนี้เขาเรียกว่าเป็นสายมูตัวจริง
อืมก็หญิงไม่รู้ว่าตัวเองเป็นสายมูหรือเปล่าแต่ว่าเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อืม อ่า
นะคะจะชอบในการทำบุญทำทานแล้วก็จะเขาเรียกอะไรนะคะเป็นเป็นคนที่มีสัจจะตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืม
ใช่เป็นคนถือสัจจะมาก
อ๋อ คือหมายว่าถ้าเกิดเราพูดแล้วจะทำหรือว่าจะบูชาหรือจะทำอะไรเราต้องทำ
ต้องทำแม้ว่ามันจะผ่านไปเนิ่นนานแค่ไหนแต่หญิงจะเป็นคนไม่ลืมคำพูดของตัวเอง
อ่า อืม
ใช่
อันนี้คือความตั้งใจของเรานะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะมองดูเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่านี่คือเรียกว่าสายเทพล้วนๆ
ค่ะตั้งแต่ ค่ะสายเทพค่ะ
สายเทพล้วนๆนะฮะอันประกอบด้วยพระพิฆเนศพ่อแก่อันนี้แน่นอนนี่คือเบสิกอยู่แล้วพื้นฐานแต่หลังๆนี้เราเห็นด้วยหญิงที่การมีพระแม่ลักษมีด้วย
ค่ะ
อ่าเพิ่มเติมมายังไงฮะสำหรับในส่วนนี้
เอ่อตอนแรกหญิงก็ไม่ทราบนะคะว่าองค์เนี้ยคือพระแม่ลักษมีก็คือเห็นเห็นเห็นตามสื่อต่างๆหรือว่าเห็นตามรูปเนี้ยค่ะเราก็แบบว่าเออองค์นี้เป็นท่านชื่ออะไรนะมีความรู้สึกว่าถูกจริตกับเรามีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับรักแรกพบค่ะ
อืม อ๋อเหรอ
ใช่มีความรู้สึกว่าแบบ ชอบจัง
ไม่มีใครแนะนำเพียงแต่ว่าเราเห็นแล้วรู้สึกว่าเราถูกชะตา
ไม่มี ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ ถูกชะตาแล้วก็อยากบูชาท่าน
นะ แล้วหลังจากนั้นเราไปทราบยังไงว่านี่คือพระแม่ลักษมี
ก็ ก็ก็ไปหาข้อมูลมาค่ะเราก็แบบอ๋อ องค์องค์นี้ท่านคือพระแม่ลักษมีพระแม่ลักษมีเกิดจากอะไร
อ๋อ
นะคะแล้วก็พระแม่ลักษมีเนี่ยถ้าใครที่ศรัทธาท่าน
อืม อ่า
นะคะต้องบูชาแบบไหน
อ่า
แล้วก็มีความเชื่อกันว่าถ้าบูชาแม่แล้วนะคะจะ มีสิ่งใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็เริ่มศึกษา
อืม ใช่
ใช่ค่ะ
นะล่าสุดนี้เห็นอ่าหนึ่งในที่อยู่บนหิ้งนี้ก็คือที่เพิ่งได้มา ทำเอาเจ้าตัวนี้น้ำตาไหลเลยเพราะว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะก็คือองค์องค์ที่ใส่ชุดสีชมพูองค์นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เนี่ยวันนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเล่าให้เราฟังหน่อย
เอ่อ ก็จริงๆแล้วเนี่ยหญิงต้องบอกก่อนว่าทุกๆองค์มหาเทพที่อยู่บนหิ้งหญิงทั้งหมดอะค่ะหญิงไม่ได้บูชาเพราะหญิงไม่ได้บูชาเพราะตามกระแส หรือว่าเขาบูชาแล้วบูชากันมานะคะแต่หญิงมีความรู้สึกว่าองค์ไหนจะต้องอยู่กับหญิงองค์ไหนจะต้องอยู่บนบ้านของหญิงหญิงจะแบบตามความรู้สึกของหญิงตามสัญชาตญาณเลย
อืม อ๋อ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ใช่เรื่องการมูอย่างเดียวบางครั้งเนี่ยเราไปฝืนสัญชาตญาณของตัวเอง
อ
มากๆไปบางทีมันเกิดความผิดพลาดในชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ด้วยชีวิตที่เติบโตผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่าวัยวุฒิมันถึงช่วงเวลาที่มันเริ่มพร้อมมากขึ้นนะคะ
อืม
หญิงก็เลยแบบว่าอ่ะถ้าเราจะรู้สึกอะไรแบบไหนตามนั้นเลยนะคะแล้วพอมาประมวลมามาอยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ อ๋อ
ก็คือทางด้านนี้เนี่ยถ้ามีพระพิฆเนศมีพระแม่ลักษมี มีพระแม่สุรสวตีนะคะเขาก็จะเรียกว่าตรีศักตินะคะอ่ะถ้าหญิงจำไม่ผิดนะ
อืม อืม
และหญิงก็แบบว่าเอ๊ะ ยังขาดอีกพระองค์หนึ่ง
คือ
นะคะ ก็คือพระแม่ทุลคา
อ๋อ่
ใช
ใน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 อ่าท่านจะให้อ่าเกี่ยวกับความเชื่อกับอะไรครับ
เอ่อพระแม่ทุลคานะคะก็คือก็จะก็ก็จะเป็นอีกปางหนึ่งของพระแม่อุมาเทวีเนี่ยแหละค่ะเพียงแต่ว่าจะดุขึ้นมานิดนึง
อืม
นะคะในเรื่องของอำนาจวาสนาแล้วก็เวลาที่เราทำงานอยู่กับคนหมู่มากเงี้ยค่ะก็จะมีคนเกรงเกรงอกเกรงใจอย่างเงี้ยค่ะใช่และที่สำคัญนะคะใครที่เขาบอกว่าใครที่มีคู่มีสามีหรือว่ามีคนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าคนรักจะได้เกรงอกเกรงใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความเชื่อนะคะ
อ๋อ อ่า อืม อ่า
ใช่แล้วก็องค์เนี้ยค่ะอาจารย์โอเล่มอบให้พระแม่ทุรคาขี่เสือ
อ่า เนาะ
ไอ้ยขี่สิงโตค่ะ
อ่า
ใช่
แตกต่างก็คือเป็นเหมือนอีกปรางหนึ่งของพระแม่ลักษมีหรือเปล่าหรือว่าคนละองค์กัน
ใช่อ่า ทุกทั้งหมดทุกๆพระองค์อะค่ะไม่ว่าจะเป็นพระแม่ลักษมีพระแม่สุรสวตีพระแม่ ทุลคาค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งอวตารของพระแม่อุมาเทวีค่ะรวมถึงพระแม่กาลีเช่นเดียวกันก็เป็น
อืม อ๋อแยก แยกกันมาอืม
ใช่ค่ะแต่ละปางแต่ละปางของท่าน
นะฮะแต่ที่แน่ๆเลยนะฮะองค์พระพิฆเนศสีชมพูนี่อันนี้เป็นสิ่งที่พี่ท็อปมอบให้น้อง
ค่ะ ใช่ขอบพระคุณนะคะ
ในวันที่มาขึ้นบ้านใหม่ด้วยแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอ่าจากวัดสมานนี่นี่คือรุ่นแรกรุ่นหนึ่งเลยนะฮะเป็นอ่าปางเสวยสุขอันนี้คือรุ่นแรกที่หาไม่ได้แล้วนะฮะรุ่นนี้นะครับต่อมาเขาก็จะมีรุ่นสองรุ่นอะไรต่อๆมานี่คือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
original
ค่ะหาไม่ได้แล้วแต่หาได้ที่บ้านหญิง
ซึ่ง ใช่ถูกต้องเพราะว่าอันนี้คือพี่ท็อปได้มาจากอาจารย์ท่านหนึ่งที่ให้อ่าให้พี่ท็อปมาแล้วพี่ท็อปรู้สึกว่าคือแต่พี่ท็อปมีอ่าพระพิฆเนศที่บ้านแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
คือแบบให้น้อง
อืม
เป็นเป็นเป็นปางเสวยสุขจะได้แบบว่า
ค่ะ
มีแต่ความสุขอะไรอย่างนี้เออนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปางนั่งแล้วก็จะมีปางยืนที่เป็นปางลีลาด้วยนะครับวิธีการในการไหว้เทพในฐานะเป็นคนที่หนึ่งที่มีหิ้งขนาดนี้แล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอกเทคนิคนิดนึงบางคนอาจจะไหว้ผิดไหว้ถูกไหว้อย่างไงดีมันถึงมารู้สึกว่าเอ้ยมันได้กับใจเราเรารู้สึกว่าเออมันสำลิดผลอะไรอย่างเงี้ย
ด้วย บางคนอาจจะมีหลักการหรือมีคำพูดในการอ้อนวอนหรือว่าขอแต่สำหรับตัวหญิงเนี่ยหญิงมองท่านว่าเหมือนท่านน่ะเปรียบเสมือนเป็นพ่อกับแม่หรือเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ
อืม
หญิงมองว่า ถ้าเราพูดตรงๆกับท่านน่ะ
อืม
ขอไปเลยหรือแบบมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยหนูมาพูดกับท่านทุกอย่าง เวลาที่หนูไม่
อืม
เวลาที่หนูติดขัด ท้อใจเสียใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องใดๆก็ตามหนูจะมาคุยกับท่านเสมือนว่าท่านเนี่ยมีชีวิต
อืม อ๋อ มาระบายความในใจมาบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง
ใช่ ใช่เหมือนเล่าให้ฟังเหมือนกับว่าปรับทุกข์อะค่ะคือคือ
อ่า
คือหนูจริงๆแล้วหนูก็ยังมีพ่อกับแม่อยู่
อืม
แต่หนูจะไม่ให้เขาเห็นในมุมในความทุกข์ของหนู
อ่าอันนี้พี่ต้องเข้าใจเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปบอกว่าพ่อนะตอนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้เราก็ไม่อยากจะให้พ่อแม่เรา
ใช่ ไม่
ยิ่งถ้าเกิดความทุกข์ของเรานะพ่อแม่เราจะทุกข์มากกว่าเราอีก
ใช่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วยิ่งทุกวันนี้ก็คือท่านก็อายุหกสิบแล้วก็เจ็ดสิบกันแล้วด้วยคือใช้ชีวิตให้ให้
ถูกป่ะ เออ อ่า สบายสบายดีกว่า
ให้โปร่งๆ
อ่า
ไปตามที่หนูอยากที่จะอยากให้เขาเป็นดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูก็เลยแบบว่าก็คือไอ้คำพูดเนี้ยหนูว่ามันจริงนะไม่เคยเป็นภาระใครนอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช
อืม อืมเว่ลาเรามีอะไรไม่สบายใจก็จะมาคุยคุย
หนูก็มาคุย ก็จะมาคุยคุยให้ฟัง
คุยเสร็จแล้วแล้วไงคุยเสร็จแล้วก็บอกให้ท่านช่วยแก้หรือหรือยังไง
ก็บอกว่าถ้าบางเรื่องบางอย่างมันเกินความสามารถของมนุษย์อย่างลูก
อืม
ถ้าสิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นของหนูหรือว่าเรื่องนั้นมันจะคลี่คลายไปถ้าไม่เกินแรงกรรมหนูขอให้ครูบาอาจารย์หรือองค์มหาเทพทุกๆพระองค์ที่อยู่เบื้องหน้าของหนูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านหลังเนี้ย
อืม
นะคะช่วยให้ทุกอย่างมันโฟลว์มันราบรื่นไปด้วยเถิด
อืม
ใช่ แล้วก็อาจจะมีจุดธูปอย่างเงี้ยค่ะมีดอกไม้
อ่ามีกำยานบ้างมีอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
มี ใช่ค่ะมีอารตีนิดหน่อยแต่ว่าก็คือด้วยส่วนตัวหนูเองเนี่ยหนูใช้คำพูดที่เป็นเบสิกเลยเหมือนคุยกับพ่อกับแม่เหมือนกับคุยกับผู้ใหญ่เลย
อ่า อ่าไม่ต้องมีคาถาบทสวดอะไรอย่างเงี้ยใดๆ มีไหม
ก็อาจจะมีบ้างแต่ก็ไม่ได้หนูมองว่าถ้าใจเราอ่ะมันศรัทธาด้วยความซื่อสัตย์
อืม
และซื่อตรง
อืม
และบริสุทธิ์ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย
อ่า
หนูว่ายังไงท่านก็รับรู้ได้ และที่สำคัญนะคะก็คือหนูเนี่ยไหว้ครูทุกปีอยู่แล้ว
อืม อ่า
ตรงนั้นเนี่ยในเรื่องของพิธีการเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของโหรา
อ๋อ อะไรก็เราก็จัดเต็ม
ใช่ถ้าจะเป็นทางการอ่ะใช่หนูจัดเต็มอยู่แล้ว
ใช่นะฮะก็เรียกว่าเอาเสียงทั้งหมดแล้วทั้งหมดก็ลงไปทำพิธี
ก็อยู่อยู่ตรงนี้เลยค่ะอยู่ตรงนี้เลยมีตั้งโต๊ะตรงนี้ด้วยจะเป็นมังสวิรัติทั้งหมดแล้วก่อนจะไหว้ครูก็คือหนูจะต้องทานมังสวิรัติอย่างน้อยเจ็ดวัน
นะฮะ เอาอยู่ตรงนี้เลยนะฮะอ๋อ อ่าเป็นการทำให้ร่างกายเราสะอาด
ใช่ค่ะด้วยความเชื่อของเรา
ก่อนก่อนที่จะรับอ่าอ่าบารมีหรืออะไรก็ตามแต่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนพ่อแก่เนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แน่นอนที่สุดก็จะต้องคืออ่าคนที่อยู่ในวงการเนี่ยก็จะมีการครอบกันทุกปี
ค่ะ ค่ะบรมครูปู่
อ่าเดี๋ยวหญิงนี่ได้ได้ครอบอย่างไรบ้างฮะครอบครูหรือว่าต้องไปทำพิธีอะไรอย่างไงบ้างไหม
เอ่อที่ผ่านที่ผ่านที่ผ่านมาเนี่ยหนูเข้าร่วมพิธีกับเขาตลอด
หรือเราแค่บูชาเฉยๆอ๋อมีใครจะจัดตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็ไปไปครอบ
หนูไปค่ะหนูไปค่ะหนูไปค่ะ
อืม
ก็คือได้ได้ครอบครูกับเอ่อท่านท่านผู้ได้รับมอบหมาย
อ่า
นะคะอย่างถูกต้องก็ครอบมาโดยตลอดแต่ว่าหนูมีความรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้เนี่ยด้วยด้วย ด้วยตัวเราคุณวุฒิเราพร้อมอายุเราพร้อมสติสัมปชัญญะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของ เศรษฐกิจของตัวเรานะคะถ้าวันนี้เราจะทำเพื่อตอบแทนครูบาอาจารย์ที่เรา ขอเขามาตลอดหรือว่าเราเชื่อว่าเขาอยู่กับเรามาตลอดดูแลรักษาเราเนี่ยหนูก็เลย
อืม
ไหว้ครู ขึ้นมาจัดขึ้นมาแล้วก็เนี่ยค่ะก็จะไป บูชามานั่นแหละค่ะเศียรพ่อแก่
อื
นะคะก็ใช้เศียรเศียรของเราเนี่ยแหละค่ะครอบที่บ้านเลย
ม อ่าที่บ้านเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่อย่างอย่างองค์เอ่ออย่างองค์ปู่ปู่ปู่ฤาษีเนี่ยค่ะแล้วก็รวมถึงปู่ภุชงค์เนี่ยหนูก็ฝันเห็นท่านนะ
อ๋อเหรอ
หนูฝันเห็นก่อนก่อนที่หนูจะบูชามันจะต้องหนูบอกแล้วทุกอย่างมันต้องมีที่มา
อืม
ใช
อ๋อ่ฝันท่านมาเข้าฝันเราว่าท่านอยากมาอยู่เหรอ
เอ่อวันนั้นเนี่ยหนูอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ในฝันหนูเนี่ยมันจะเป็นมืดไปหมดเลยแต่หนูได้ยินเสียงเป็นบทสวดเป็นบทสวดที่เป็นภาษาบาลีแต่เป็นเสียงผู้ชายที่ไม่ได้แก่มากแต่ก็ไม่ได้หนุ่มมากแต่เสียงกังวานมากเลยแล้วก็เหมือนกับว่าท่านค่อยๆลอยลงมาค่ะเป็นท่านั่งขัดสมาธิกายโปร่งแสงนะ
อืม อืม
ไม่ได้โปร่งใสนะ
ฮะ
กายโปร่งแสงลอยลงมาแล้วก็พอจะใกล้ๆจะถึงหน้าเราแล้วเนี่ยท่านนะคะถอดเศียรของท่านนะคะนำมาครอบหัวของหญิง
อุ้ย เหรอนี่ในฝัน
ใช่ ในฝันก็คือ
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะจังหวะนั้นรู้เลยว่าเป็นปู่ภุชงค์ปู่ภุชงค์นาคราชเพราะว่าเศียรของท่านนะคะก็คือมีพญานาคหนึ่งเศียร
อ๋อ
ใช่แล้วหลังจากนั้นไม่นานนะคะนาคา กาแฟนาคาก็ติดต่อมาให้หนูเป็นพรีเซนเตอร์
โอ้เหรอโอ่
ใช
้
ก็เลยว่าเออเป็นสัจจวาจาของหนูที่ว่า ได้บูชาปู่ เรื่อยมาแล้วก็มีบ่ออยู่หน้าบ้านด้วยก็คือปู่ภุชงค์กับย่าศรีปางตาลอาจารย์โอเล่ก็มาตั้งให้แล้วก็เบิกเนตรให้
อืม อ๋อ โอ้สุดยอดมากๆอะไรเงี้ยนะแล้วก็พี่ท็อปเองก็มีอาเสียงของเอ่อพ่อปู่เนี่ย
ค่ะ
บูชาจากที่เดียวกันนั่นแหละ อ่าเพราะว่าหญิงก็แนะนำมาแล้วก็เสียงนี้ก็จะอยู่ที่ห้องจัดรายการ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บอกวันนั้นนะขอบอกไม่มีปาฏิหาริย์ด้วยนะ
ยังไงพี่ท็อปอยากฟัง
คือ ที่ร้านอ่ะที่ร้านเนี่ยเสียงจะเยอะมากถูกปะเยอะมากก็จะมีแบบโอ้โหหลายมีหลายไซส์หลายขนาดแต่เราอะอยากจะได้เสียงแบบขนาดย่อมๆเพราะว่าเอาไปไว้ในห้องจัดรายการก็จะให้ทุกคนแบบว่าเออได้ไหว้กันอะไรเงี้ยเราก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวเราด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหม
เยอะมากเยอะมาก ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าตอนแรกอ่ะเลือกแล้วเลือกแล้วปั๊บก็วางอ่ะพี่ท็อปเอาอันนี้แล้วน้องอีกคนหนึ่งเขาก็เลือกอยู่เลือกเลือกแต่ว่าเขายังยังเลือกไม่ได้ในระหว่างที่กำลังแบบเออน้องอีกคนก็กำลังจะเลือกเลือกเลือกก็ปรากฏว่าเจ้าของร้านน่ะเขาบอกคือคือเราก็บอกเออเราเราเราชอบเนี่ยหน้าเนี้ยเสียงเนี้ยน้องก็บอกพี่หนูว่ามีเสียงอีกเสียงหนึ่งคือแต่ในในร้านเนี้ยไม่มีแล้วเพราะว่าหมดรุ่นนี้ไปแล้วสวยมาก
ค่ะ
หนูว่าบูชาส่วนตัวอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนเป็นของหนูเองแต่ว่าเดี๋ยวหนูอะคือแบบไม่รู้ว่าถูกจริตไม่รู้หรือถูกชะตาอะไรไม่รู้พี่ไม่รู้หรือท่านอยากจะไปอยู่กับพี่ก็ไม่รู้ นางไปหยิบเศียรนั้นมา ซึ่งสวยกว่าเศียรที่เรากำลังจะเช่าบูชานั้นอีกคือสวยมากงดงามมากเราก็บอกว่าหน่วยพี่เช่าวันนี้ในราคาเท่ากัน เท่ากันเลยกับอันที่เราเราเราจะเอาอันนั้นน่ะนั่นแหละเราก็เลยบอกขนลุกเลยว่าแต่ว่าเจ้าของร้านนะเขาบอกว่า ท่านคงจะดนใจแล้วล่ะว่าท่านคือเขาบอกว่าอ่าถ้าอยู่กับหนูอะคือหนูบางทีมาเปิดร้านบ้างไม่มาเปิดร้านบ้างท่านก็จะอยู่ชั้นสองแล้วก็แบบแบบไม่เจอใครอะมันแบบเหมือนแบบเป็นห้องส่วนตัว
อืม ค่ะ
แต่ท่านอาจอยากอาจจะอยากเจอเพราะว่ามาอยู่ห้องจัดรายการอ่ะมันเจอดีเจเจอทีมงานเจอศิลปินไปเยี่ยมเจอมันมีคนเข้าคนออกตลอดเวลาท่านอาจจะอยากจะ ชอบแบบนี้หรือเปล่าท่านก็เลยดลบันดาลให้หนูไปหยิบอันนี้มาซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าแบบ ถ้าเกิดหนูไม่บอกพี่ก็ไม่รู้ว่ามีอีกเสียงอยู่อยู่ข้างบนน่ะ
เพราะว่าอยู่ห้องส่วนตัว
ใช่ถูกต้อง
ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการดลจิตดลใจอะค่ะ
ใช่พี่ท็อปก็เลยได้เสียงเนี่ยซึ่งสวยและงดงามมาก
ใช่ ค่ะ
เอามาบูชาพี่ห้องจัดรายการแล้วพี่ท็อปก็ไหว้แล้วก็ถวายน้ำทุกวัน ทุกเช้าเลยที่ไปทำงานแล้วก็ให้ท่านบอกว่าช่วยดูแลแบบลูกๆทุกคนที่เข้ามาในสถานที่ห้องจัดรายการที่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้บอกว่าเป็นลูกศิษย์ของพ่อปู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อย่างอย่างอย่างเศียรปู่เนี่ยค่ะปู่พระพิฆเนศสีแดงเนี่ยหญิงเรียกว่าปู่ช้างแดงเนาะ
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งเศียรที่ไปหลบอยู่ในร้านเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่จะไม่ได้แล้วเขาบอกว่าหลังจากที่เราตกลงว่าเราจะเช่าบูชาท่านนะคะก็คือเจ้าของร้านบอกว่าเศียรนี้เนี่ยเขาไม่ได้จำหน่าย
อ่าใช่มันจะมีแบบว่าที่แค่ตั้งโชว์อะไรเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วเป็นเสียงที่เขาบอกว่าเป็นเสียงที่คุณพ่อเขาอะทำเอาไว้
อืม
แล้วมันอาจจะไม่ได้สเกลนะอย่าเอาไปเลยเพราะว่ามันก็เก่าแล้วด้วยมันนานแล้วด้วยแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจจะขายแต่ทางคุณเอค่ะอันเนี้ยเสียงเนี้ยคุณเอนะคะก็เป็นคนที่มองเห็นเพราะว่าไปหลบอยู่เลยแล้วก็เป็นพระพิฆเนศปางชนะมาร
อ่า อ่า อื
นะคะเนี่ยค่ะก็จะสังเกตนะคะที่ใบหูนะคะก็จะมีรูปกะโหลกห้อยอยู่แล้วก็จะมีงานะคะที่เต็มงาทั้งสองข้างก็คือจะเอ่อเป็นเนี่ยค่ะเป็นปางชนะมาร
ม อ่า อืม อ่าเนี่ย
จะอาจจะไม่ค่อยเห็นกัน
ใช่ใช่ปกติแล้วท่านก็จะมีงาที่หักไปหนึ่งข้างถูกปะตามในทั่วไปอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เหมือนท่านก็คงจะดลใจของเรา
อ๋อ ให้เราบอกว่า เป็นเสียงนี้กลับมา
ใช่แล้วหนูก็เคย หนูก็เคยเอ่อมีพี่ฤทธิ์แล้วก็เป็นท่านผู้รู้นะคะมาที่บ้านหนูเนาะหลายท่านเลยล่ะถ้าเอ่ยชื่อไปก็รู้จักกันหลายคนเลยล่ะคือทุกคนที่มานะคะก็จะบอกว่าพลังงานดีมากแล้วก็ล่าสุดเนี่ยองค์เนี้ยค่ะปู่ช้างแดงอะ
ครับ อืม
หนูขอหนูขอในเรื่องของงาน
อืม
หนูก็ได้จริงๆใช่ก็คือแต่ละองค์อะค่ะคือหนูเป็นคนแบบนี้นะหนูหนูมีความรู้สึกว่าถ้าเรื่องเงินอะหนูต้องขอกับพระแม่ลักษมี
อืม อ่า
แต่ถ้าเป็นเรื่องงานนะคะหนูก็จะขอกับองค์พระพิฆเนศแต่ถ้าเป็นเรื่องงานที่แบบว่ามันจะต้องมีการ fighting มีการที่แบบเราจะต้องไปแข่งขันกับคนหลายๆคนซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะแข่งขันกับใครแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นงานที่มันจะต้องถูกรับการคัดเลือกอะหนูจะขอกับองค์ข้างบน
อืม โอ
ใช่แล้วหนู้ได้ตามนั้นจริงๆแล้วก็พอเวลามีคนมาเขาก็จะสื่อออกมาเลยว่าในสิ่งที่หนูขอเนี่ยอยากได้ใช่ไหม
อืม
ไหวใช่ไหม
อ่า
ถ้าถ้าถ้าอยากได้ถ้าไหว ได้ คือเขาสื่อมาเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบหนูไม่ได้บอกใครด้วยก็คือหนูขอคนเดียวหนูก็รู้คนเดียว
อ๋อ อ๋อแล้วเวลาสมมติว่าเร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 าได้อย่างใจอะไรเงี้ยสิ่งที่เราแบบ
ใช่ ค่ะ
จะทำหรือว่าจะถวายหรือจะอะไรอย่างเงี้ยเอ่อต้องต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็ตรงนี้เนี่ยหนูว่าแล้วแต่บุคคลว่าเขาจะทำอะไรสะดวกแบบไหนแต่ของหนูเนี่ยหนูหนูล่าสุดเนี่ยก็คือหนูบวงสรวง
ครับ อืม
ขอบคุณไป
เหรอ
ก็คือจัดงานบวงสรวงเลยขอบคุณเพราะว่าหนูขอว่าหนูหนูขอเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ที่ที่เกี่ยวกับสินค้าหรือว่าเงินก้อนใหญ่หนูหนูระบุจำนวนไปเลยว่าหนูขอเท่านี้
อ๋อ อืม
แล้วหนูก็ได้จริงๆ
ก็ได้จริงๆด้วย
ใช่
อ๋อ
พอได้ปุ๊บเอ้ยวันนี้ว่างใช่ไหมเตรียมโหราเตรียมปี่พาทย์เตรียมโต๊ะบวงสรวง ต้องรีบทำเลย
ชุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่เหมือนเดิมชุดใหญ่จัดเต็ม
อ๋อ อื
ใช่แล้วเป็นมังสวิรัติด้วยนะคะเพราะว่าครูบาอาจารย์หนูหนูไหว้ไหว้มังสะ
ม โอ้ นะ สุดยอดมากนะฮะเนี่ยก็คือเนี่ยพี่ท็อปมาเนี่ยคือขนลุกเลยนะ
ค่ะ ค่ะก็แต่แต่ว่าต้องบอกก่อนนะทุกคนทุกอย่างก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ถ้าเกิดว่าเราไหว้แล้วเราได้ความรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันเป็นอ่าแบบร่มร่มของหัวใจเราอะไรอย่างเงี้ยมันดีกับการเติมเต็มหัวใจแล้วก็ทำไปเถอะ
ใช่ค่ะก็ ใช่ค่ะ แล้วก็หญิงมองว่าถ้าสิ่งที่เราคิดที่เราทำไม่เดือดร้อนเราไม่เดือดร้อนใครและความเชื่อในสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่นำพาเราไปสู่ในทางแย่หรือทางเสื่อม
อืม
นะคะอันเนี้ยหญิง
ทำเลย
เต็มที่เลย
ใช่
นะคะ
อืม
ใช่เพราะว่าหญิงหญิงเองเนี่ยก็ที่ผ่านมาเนี่ยหญิงอย่างที่บอกนะคะว่าหญิงเป็นคนเนี่ยถือสัจจะมากแล้วก็ความกตัญญูต่อบิดามารดาผู้มีพระคุณรวมถึงกตัญญูต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ที่เราเชื่อที่เราเชื่อมั่นเหลือเกินว่าท่านเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเป็นเป็นคนที่ประทานให้กับเราเนี่ยเพราะฉะนั้นค่ะเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราจะตอบแทนท่านก็คือการรู้คุณ
อืม อืม
เนี่ยค่ะ
นี่แหละนะโอ้โหต้องบอกเลยวันนี้ Exclusive มากนะที่วันนี้เราได้มาดูนะครับหิ้งบูชาแล้วก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ใช่ไม่พี่ท็อปเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีการนับถือคล้ายๆกับหญิงนี่แหละ
ใช่ค่ะ
คือแล้วก็ได้สมสำเร็จดังความตั้งใจ นะก็ขอให้ทุกคนโชคดีและถ้าเกิดใครแชร์คลิปนี้ไปโชคดียิ่งกว่าครับขอบคุณหญิงธิติกานต์คร
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบัคุณค่ะ
บ